อยาก Save กราฟให้หน้าจอเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเวลาที่เราล็อกอินเข้ามาใหม่ทุกๆครั้ง อยากรู้ทำยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Investor Network อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ผมจะมาสอนวิธีการ Save กราฟนะครับว่าเวลาที่เราทำการตีเส้น trend line หรือว่าตีแนวรับแนวต้านใส่ indicator เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการ save ยังไงนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเลยนะครับที่เจอปัญหานี้คือ เวลาที่เราทำการตี trend line นะครับ สมมุติว่าเราตี trend line ไปนะครับ อันนี้มาตีให้เล่นๆอ่าให้เป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูนะครับ สมมุติว่าเราตี trend line ไปแล้วเนี่ยอ่านะครับ สมมุติว่าเราตี trend line นะครับ ดูแนวรับแนวต้านไปแล้วนะครับ และเวลาที่เราออกไปนะครับ ก็คือปิดหน้าของ Bitkub ไปเนี่ย เวลาที่เราเข้ามาใหม่นะครับ กราฟนะครับ หรือว่า trend line ของเราเนี่ยมันจะหายไปนะครับ ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าเราตีไว้แบบนี้นะครับ แล้วเรากดออกไปนะครับ แล้วเรากลับเข้ามาใหม่นะครับ ที่กราฟตรงนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เส้น trend line นะครับ แล้วก็เส้น horizontal line นะครับ มันจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหามากๆเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่ตีเส้น trend line นะครับ ตีแนวรับแนวต้าน แล้วก็ตีแนวโน้มไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย แต่ไม่สามารถ save ได้นะครับ วิธีการในการ save นะครับ ผมจะมาบอกให้นะครับในคลิปนี้เลยเนาะ ก็ยังไงนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปผมใหม่ๆนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ สมมุติว่าเรานะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้มาตีสอนวิธีการนะครับ ว่าเราจะ save ยังไงนะอ่ะสมมุติว่าเราทำการตีเส้น trend line นะครับ แล้วก็ตีแนวรับแนวต้านไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอตีแป๊บหนึ่งนะครับ ตีแบบมั่วๆไปก่อนนะครับอ่ะมั่วๆไปก่อน แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเวลาจะ save เนี่ย save ยังไงนะครับอ่ะสมมติประมาณนี้ แล้วก็สมมุติว่าบางคนเนี่ยชอบใส่ indicator ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ indicator ไปด้วยเลยนะครับอ่ะสมมุติว่าใส่ indicator มานะครับ เลือกมาสักหนึ่งอัน สมมุติว่าเป็นอ่าอ่ะ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วกันนะครับ ก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมครับ indicator ก็จะขึ้นมาอ่ะก็เลื่อนหน่อยนะครับ เดี๋ยวขอตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมจะเอา volume ออกนะครับ ก็ให้มา volume ออกตรงนี้ได้เลย กดปิดการมองเห็นไปนะครับ แล้วก็ moving average เนี่ยเอาออกไปหมดเลยนะครับอ่ะกราฟมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะใสสะอาดขึ้นนะครับ สามารถดูง่ายๆนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนสีตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีที่ชัดกว่านี้นะครับ สีแดงอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับสำหรับ Indicator เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนก่อน วิธีเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ เราก็สามารถมาเปลี่ยนสไตล์ได้ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นอ่าอย่างนี้ แล้วก็ อ่า เปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค โอเค ตรงนี้ได้ข้างล่างแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวนะครับ แดง อันนี้แดง สัญญาณโอเค ถูกแล้วนะครับ สีแดงถูกต้อง อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ ตั้งความหนาเป็นสูงสุดเลย โอเค นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าผมตั้งประมาณนี้นะครับ แล้วผมอยากจะ Save หน้านี้เก็บไว้นะครับ เวลาที่เราล็อกอินเข้ามา หรือว่าเราเข้ามาสู่หน้ากระดานเทรดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะยังคงอยู่แบบนี้นะครับ ก็คือไม่หายไปไหน ไม่ต้องตั้งใหม่นะครับ วิธีการ Save ก็คือให้เรามาเลื่อนแถบเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ที่มันเขียนว่า btc นะครับ แล้วก็ไทยบาท แล้วก็ เอช หนึ่ง นะครับ นี่เราก็เลื่อนมานะครับ ฝั่งขวาสุดปั๊บนะครับ เราจะสังเกตเห็นตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปเหมือนก้อนเมฆนะครับ แล้วก็เขียนว่า Save นะครับ เราสามารถมา Save ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยการกด Save ไปได้เลยครับ จิ้มมาหนึ่งทีนะครับ เราก็สามารถใส่ชื่อนะครับ ว่าเราจะ Save ว่าในกราฟรูปนี้ที่เราตั้งไปเนี่ยนะครับ ให้ชื่ออะไร สมมุติว่าตรงนี้ผมจะตั้งว่า btc นะครับ btc เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอช หนึ่ง นะครับ อ่ะ สมมุติว่าจะตั้งแบบนี้นะครับ เราก็กด Save ไปได้เลย กด Save ไปหนึ่งทีครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ชื่อมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เราลองกดออกไปนะครับ เราลองกดออกไป กดออกมาอย่างนี้เสร็จปั๊บนะครับ เรากดเข้ามาใหม่ กดมาที่กราฟใหม่นะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะหายไปนะครับ วิธีการที่เราจะกู้คืนกลับมานะครับ ในหน้าเมื่อกี้ก็คือเลื่อนมาที่ด้านบนเหมือนเดิมครับ ไปที่หน้า Save เมื่อกี้ เห็นไหมครับ หน้านี้ แต่ว่าให้เรามาเลื่อนตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นลูกศรนะครับ ลูกศรขีดลงมานะครับ ให้เราคลิกไปหนึ่งที แล้วเราก็เลือกคำว่า Load Chart Layout นะครับ ตรงนี้ Load Chart Layout คลิกไปหนึ่งทีนะครับ เราก็หาชื่อที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมตั้งว่า btc เอ็ม เอ ซี ดี เอช หนึ่ง ใช่ไหมครับ เราก็มาคลิกตรงนี้ได้เลย คลิกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็กดปิดไปนะครับ กดออกตรงนี้ กดออกตรงนี้ได้เลย นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ในการที่เราจะ Save หน้าจอของเราไว้ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการตั้งใหม่นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจในเรื่องของการเทรดบิตคอยน์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ